สวัสดีครับ บ้านสวนอาชวินฟาร์มนะครับผม มื้อนี้ก็จะพามาชมฝรั่งไส้แดงนะครับ สายพันธุ์ที่เห็นนี่เป็นสายพันธุ์แตงโมนะครับ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้ถ่ายฝรั่งให้เบิ่งก็เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงที่ผมกำลังพักต้นเขานะครับ พักต้นก็คือบ่ห่อลูกนะครับผม บ่ห่อลูกแล้วก็แต่งกิ่งนะครับ แต่ว่าถึงจะบ่ห่อลูกแต่กะดกนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เขาก็ยังออกลูกดก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาคัดออกนะครับ นี่มาเด็ดทิ้ง มาเด็ดทิ้งแล้วก็ห่อไว้กินนะครับ จะบ่ทันได้ห่อหลายนะครับ สาเหตุที่บ่ห่อหลายก็คือว่าผมจะมาตอนกิ่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาต้องเลือกนะครับ ถ้าเขาจะตอนกิ่งเนี่ยอยากให้เขาแตกกิ่ง เขาก็จะต้องเอาลูกทิ้งนะครับ ถ้ามันไปเลี้ยงลูกมันก็บ่แตกยอดแตกกิ่งนะครับ มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาไว้นิดหน่อยนะครับ มันก็มีดกนะครับ อีกอย่างนะครับ ฝรั่งช่วงหน้าฝนนะครับ ปัญหาที่เขาจะเจอก็คือมันจะเป็นเชื้อรานะครับ ยิ่งฝนตกชุกๆเนี่ย ได้ครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็ส่วนตัวผมก็มองว่ามันบ่คุ้มนะครับ มันก็เสียดายค่าถุงห่อ เสียดายเวลามาห่อนะครับ ดังนั้นผมก็เลยพักนะครับ พักต้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะครับ บ่ว่ากันนะครับ นี่เห็นบ่ครับ ผมจะให้เบิ่งนะครับ การที่เฮาบ่ไว้ลูกเขานะครับ เฮาพักต้นแบบนี้นะครับ มันก็จะแตกกิ่งแบบนี้นะครับ แตกกิ่งแบบนี้เนี่ย ผมก็จะมาตอนนะครับ เดี๋ยวจะตอนออกไปปลูกนะครับ อย่าลืมนะครับว่าฝรั่งไส้แดงเนี่ย กิ่งตอนเนี่ย หรือว่ากิ่งพันธุ์เขามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ บ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ซ่างนะครับ มันจะราคาสูงกว่าฝรั่งพวกกิมจู หรือว่าฝรั่งพวกสุยมี่นะครับ ที่เป็นฝรั่งทั่วไปนะครับ หรือว่าพวกฝรั่งที่มันเป็นไร่เม็ดจังซี่นะครับ กิ่งพันธุ์ก็จะถูกกว่าฝรั่งไส้แดงนะครับ ดังนั้นถ้าผู้ใดที่จะปลูกฝรั่งไส้แดง ถ้าเฮามีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะครับ การตอนไปปลูกเองเนี่ย มันก็จะประหยัดนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมซื้อมานี่ต้นละ 100 เลยนะครับ นี่นะครับ ต้นละ 100 เลยต้องบอกเลยนะครับ แต่ผมก็บ่รู้ว่าทุกวันนี้ราคามันอยู่เท่าใดนะครับ แต่ว่าผมเองก็บ่ได้เฮ็ดจำหน่ายนะครับ ผมก็จะมาเว้าให้ฟังว่า ถ้าเฮามีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะครับ เฮาก็สามารถตอนไปปลูกเองนะครับ เดี๋ยวตอนวิธีการตอนเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ขั้นตอนว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับผม นี่ก็พามาเบิ่งนะครับว่าฝรั่งไส้แดง อันนี้บอกซ้ำอีกรอบนะครับ สายพันธุ์แตงโมนะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆเพิ่นก็ซีกัวปาล่านะครับ ผมก็ได้อายุนะครับ 1 ปีกับอีก 2 เดือนนะครับ นี่นะครับ ก็ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกต้นนะครับ จั่งที่บอกไปนะครับ มันมีอยู่ 2 ถึง 3 ต้นนะครับ เป็นเชื้อรานะครับ ซึ่งผมกำลังรักษาอยู่นะครับ เนื่องจากว่าฝนมันตกชุกนะครับ นี่ให้เบิ่งนะครับ การที่เขาบ่ไว้ลูกนะครับ นี่นะครับ เขาจะแตกยอดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ